ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน มิติใหม่ของตลาดนัดในบรรยากาศสวนสาธารณะด้วยสินค้าที่หลากหลายผู้คนที่มากมายตลาดนัดการกีฬาหน้าการกีฬาหัวหมากมีของดีราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงทั้งของกินของใช้มากมายเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปผู้ค้าท่านใดสนใจจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าติดต่อคุณสำเริงศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สอง หก หก เพชรพระเครื่องศูนย์รวมพระเครื่องเมืองใต้และศูนย์รวมพระใหม่พร้อมเครื่องรางของขลังทั่วประเทศเพชรพระเครื่องเปิดบริการแล้วที่สาขาหนึ่งศูนย์พระเครื่องเดอะมอลล์บางกะปิชั้นสามสาขาสองศูนย์พระเครื่องโลตัสบางกะปิชั้นจีสนใจโทรศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด สาม แปด สามและศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก แปด สาม
ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวสวยดูสดใส แค่พริบตาคุณก็ดูดีได้ คอลโลเดย์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
เต็มอิ่มคุณค่าสารอาหารทุกวันกับ Multify Plus สารอาหารสกัดชนิดเม็ดจาก พี ไฟว์ อุดมด้วยคุณค่าห้ามหัศจรรย์ธัญพืชที่จำเป็นต่อร่างกาย อัลฟาฟาประกอบด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ดูดซึมง่ายไม่ระคายกระเพาะ วีกราสให้โปรตีนสูง มีเอนไซม์ที่มีประโยชน์กว่า สามสิบ ชนิด จมูกถั่วเหลือง มีไฟโตเอสโตรเจนช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง จมูกข้าวอุดมด้วยวิตามินหลากหลายชนิด และคลอโรฟิลล์เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ชีวิตดูดีแบบที่คุณเลือกได้กับ Multify Plus อาหารเสริมสกัด ห้า คุณค่าธัญพืชมหัศจรรย์จาก พี ไฟว์
ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปในส่วนของบทเพลงสามบทเพลงนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับการในส่วนของการบอกกล่าวเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดีๆของปีไควเน็ตเวิร์ก <coughs> ว้าย เอ้ยครับพี่น้องครับ <coughs> ไว้ทำเสียงทำเสียงเรียนลุงเรือนนะคิดนะครับปรากฏว่าเอ้ยครับ <coughs> ตอนนี้แล้วพี่น้องเออน้ำตาก็ไม่ได้กิน <laughs> อ่าตอนนี้สาวกำแพงเพชรนะครับ เอาน้ำมาเลยน้ำมาเลยน้องอ่าน้าลุงเอ้ยต้องกินน้ำด่วน <laughs> รายการสดกับพี่น้องครับบึ้งประเด็นใจเอาส่งมาเลยส่งมาเลย นะข้ามมาแล้ว <laughs> ก็เอาวันนี้มาถึงแล้วเอา มาถึง ครับเอางูร้อนร้อน ใจร้ายจริง <laughs> ครับพี่น้องครับพี่น้องที่แลอยู่นี่เราสดกันจริงๆนะครับ เสิร์ฟน้ำกันกลางรายการเลยได้นะล่วงเขาอนุญาตสดน้ำให้กับ ครับพี่น้องครับนี่คือใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมสดๆกันทุกวันส่องถมอยู่ทั้งที่ถมกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองนะครับผ่านกันไปในส่วนของบทเพลง สร้างบทเพลงกันเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องราวดีๆของพีไฟเน็ตเวิร์กนะครับจะจะมาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายให้กับพี่น้องนะครับผมได้บอกกันเปล่ากันไปแล้วนะครับว่าเครื่องดื่มโภชงขวดนู้ขวดสวยๆนะครับ ไม่ใช่สวยแต่ขวด ข้างในไม่รู้นาไม่ไรนะครับเหมือนกับคำโบราณที่ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมไม่ฉายนะครับพี่น้องครับขวดกระสวยนะข้างในก็คุณภาพ ที่สกัดมาจากสมุนไพรไทยเป็นภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงยุคปัจจุบันบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กไม่ได้หนิ่งดูดายต่อภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับในการที่คิดค้นคว้าผสมสูตรสมุนไพรและก็มาเป็น ในส่วนของการดูแลสุขภาพร่างกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์ก ได้คิดค้นคว้า และมีการทดลองในการที่จะ หาสมุนไพรที่ดีที่สุดสกัดมาทั้งหมดสามสิบสองชนิดเพื่อที่ให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับโดยเครื่องดื่มโภชง ข้างหลังผมได้บอกไปแล้วนะว่าคลอโรเดคืออะไรบำรุงเลือดนะครับดูล้างสารพิษในเลือดดีตัวไหนล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารกาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่เป็นกาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนมีตัวรักจับไขมันมาถึงกาแฟคอลลาเจนนะครับกาแฟคอลลาเจน ไล่คนวันนั้นลงเออกาแฟคอลลาเจนกับคอนทุรัสเหมือนกันไหมแต่คอลลาเจนในกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลกับพี่น้องครับถ้าถ้าว่าคอนทุรัสก็รถตู้รถรถบัสนะครับ กาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลแต่ว่ามีความหวานนะครับมีรสชาติของความหวานมีรสชาติหวานแต่ไม่ใช้น้ำตาล เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีน้ำตาลก็ไม่มีบ่อเกิดของโรคต่างๆที่สาเหตุมาจากน้ำตาล นะครับ อ่าอย่างเช่นโรคคอร์รัปชัน อ่าเออ <laughs> ไอ้นั้นไอ้นั้นมัน มัน ก็เริ่มต้นมาจากหัวคิวแต่ว่าอันนี้ความดันต่ำความดันสูงไขมันอุดตันในเส้นเลือดเบาหวานไม่มีนะครับ เพราะว่าสกัดความหวานมาจากปลาเลน้ำลึกที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสำหรับกาแฟคอลลาเจนและก็มีเดลี่มอลคามอนสกัดรสช็อกโกแลตนะครับที่ช่วยบำรุงสมองกินแล้วช่วยเตือนความทรงจำนะครับหลายคนว่านะล่วงเออผมไม่อยากอีจำเลยนี่จังว่าอยากไอ้ลืมแต่ลืมไม่ได้ผมทำอะไรเน่เผือนจังวะ <laughs> ไอเราลืมแล้วครับลูกนี้แต่เจ้านี้ก็ไม่ลืมกินไรก็ไม่ให้กับเจ้านี้ความจำดีนี่ครับไม่มีอัลไซเมอร์เลยเจ้านี้ <laughs> แล้วครับแต่ว่าเดลี่มอนกับพี่น้องครับกินแล้ว ช่วยฟื้นฟูความทรงจำโลกทุกวันนี้ ข่าวสารต่างๆที่พี่น้องเสพ ไม่ว่าจากการตาแลหูกวัง ไอ้นั่นก็แล้วแต่นะครับบางคราวมันก็เกิดประโยชน์แต่บางคราวมันก็ทำให้ไม่เกิดประโยชน์แถมยังมีผลร้ายต่อระบบคิดด้วย บางคนอารมณ์เสียกับแหล่ข้าวที่มันไม่อยากอีเล่รับรู้ข้าวที่ไม่อยากให้รับรู้นะครับบางคนทำให้คิดมากจนเบลอจนสมองเสื่อมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องรู้จักที่จะพินิจพิเคราะห์พิจารณา กลั่นกรอง นะครับเรื่องราวต่างๆด้วยวิจารณญาณของตัวเอง นั่นคือในส่วนที่เราไม่ต้องบำรุงด้วยอย่างอื่นนะครับเราต้องเอ่อเขาเรียกว่าบำรุงด้วยด้วยตัวเองนะครับขัดสั้นด้วยตัวเองแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์นั่นแหละครับพี่น้องครับเครื่องยนต์จำใจดีพรื้กับต้องซ่อมจ่ายไปนานๆมันก็เกิดความเสื่อมเมื่อเสื่อมก็ต้องซ่อมนะครับเมื่อซ่อมเลยไม่ให้ก็โทรมครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ดีเลยเดลี่มอนช่วยเตือนความทรงจำบำรุงสมองอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับกาแฟคาเฟ่โกนะครับกาแฟเฮมคอฟฟี่โคกาแฟเอ็มคอฟฟี่โก ที่ผมให้ฉายาว่ากาแฟจุกรูนะครับกาแฟจุกรูนะเวลาเล่นจุกรูต้องพันนี้กันนะครับถ้าพันนี้ไม่ได้นะครับพันนี้เขาเรียกว่ากริ๊กริ้วครับ <laughs> แต่กาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูครับพี่น้องครับแต่ถ้าตอนนี้ใครกริ๊กริ้วอยู่ก็ต้องกินกาแฟจุกรูเลยหมายความมันต้องห่วงกับขั้นเลยหลอกเข้านะครับพี่น้องครับอย่าคิดมากอย่าคิดลึก คิดให้ตื้นๆคิดให้น้อยๆนกเข้าเด็กแคว้นอยู่ข้างใจกว้านพี่น้องตื่นมาหัวรุงๆไปดีดนิ้วนกเข้าไม่ขั้นครับพี่น้องครับหลายคนแก้ปัญหาไม่ได้เลี้ยงนกก็ต้องระบายความเครียดด้วยไปเลี้ยงนกกรงหัวจุก แต่ก็ยังติดใจนกเข้าเลยปันพฤก็ยังอยากให้นกเข้าขั้นเพราะนกเข้ามันอยู่โคกับคนใต้คนไทยมานาน <laughs> บางคนก็นกเข้าเล็กบางคนก็ชอบนกเข้าใหญ่ก็แล้วแต่เลยครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าอยากให้นกเข้าขั้นดีขั้นแข็งแรงพี่น้องครับเอ็มคอฟฟี่โกเรียกว่ากาแฟจุกรูครับ <laughs> แล้วก็มีเอ็มเอ็กครับ นี่เอ็มเอ็กนี่ก็เป็นอาหารโดยตรงของนกเขาเลยก็เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่อยากกินกาแฟเป็นประจำไม่อยากกินกาแฟไม่ชอบรสชาติกาแฟหรือว่าไม่โต้โรกับกาแฟพี่น้องครับผมมีตัวตรงเลยกาแฟนี้ถ้าว่าเปรียบเสมือนเอ่อเราขับรถนะครับก็เป็นการขับรถ ออมบายพาดออมเมืองแต่ป่าไม้ข้างหน้าเหมือนกันแต่ออมสักนิด แต่เอ็มเอ็กนี่ตรงเลยผ้าเมืองไปเลยครับพี่น้องครับไม่มีแยกด้วยไม่มีโค้งด้วย ตรงเซอร์พลีไปเลยอะไร เอ็มเอ็ก สกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่ นะครับที่เป็นสมุนไพรล้วนๆแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อขยายไม่พอพี่น้องครับใหญ่เลยอย่างแข่งกันกล้ามเนื้อนะครับอย่ากินได้มาก ในแรกคนท่ามกล้ามเนื้อไรนะลูกกล้ามเนื้อค่าๆครับ กล้ามเนื้อข้างๆครับกล้ามเนื้อข้างๆครับ โดยเอ็มเอ็กนะครับอย่าลืมนะครับแต่ว่าถ้าแรงมันบ้านเราแต่ว่าไปบอกกันไปนะเอ็มเอ็กก็คือว่าอาหารเชื่อมนกเข้ากินแล้วนกเข้าเล็กกลายเป็นนกเข้าใหญ่นกเข้าใหญ่กลายเป็นนกเข้าแข้งนกเข้าแข้งกลายเป็นนกเข้าทนโดยเอ็มเอ็กและนี่คือองค์คาพยพทั้งหมดของการรับใช้พี่น้องภายใต้บริษัท พี ไฟ Network ที่เปิดพื้นที่นี้ให้ผมนานล่วงราเชนกิ่งทองได้มาทำหน้าที่สร้างสรรค์ความสุข ภายใต้หัวใจดวงน้อยๆของพี่น้องข้อวันละสองชั่วโมงนะครับอียี่สิบสองชั่วโมงพี่น้องใช้เวลาในการพักผ่อนหลับนอนประมาณห้าหกเจ็ดชั่วโมงใช้ในการที่จะอ่านกินข้าวทำงาน ศึกษาข่าวสารสังคมเศรษฐกิจการเมืองแต่ก็มีเรื่องเผือนกันน้อยๆนะครับไอ้เรื่องเผือนที่สำคัญเลยครับเรื่องเองมาถ้าได้แต่คนปวดหัวกับเรื่องเผือนมากมีปัญหากับเรื่องเผือนมากอะไร <laughs> แต่ว่าพันธุ์พืชกันอะไรแต่กับล้วนแล้วแต่ทำให้ภาวะ อารมณ์มันเกิดพันธนาการ บีบรัดข้าวมาทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มพี่น้องมี เครื่องมือทางบันเทิงของหัวใจพี่น้องปลดเปลื้องพันธนาการพี่น้องปลดเปลื้องหรือปลดปล่อยก็ได้ปลดเปลื้องหรือปลดปล่อยในเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เกิดภาวะความเครียด แล้วพี่น้องเปลือยใจเปลือยความรู้สึกเปิด Globe Channel TV นะครับแล้วก็ มีอารมณ์รวมเดียวกันทั่วโลก นะครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและเปิด Globe Channel TV ได้ แล้วพี่น้องจะมีส่วนรวมมีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันมีเสียงหัวเราะพร้อมๆกันมีรอยยิ้มเสียงมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในห้วงเวลาเดียวกันมันพบว่ามันเป็นความสุขที่หาได้ไม่ได้นะครับหรือว่าหลายๆคนดีใจภูมิใจเต็มไปในความรู้สึกอาจจะไม่ยิ้มอาจจะไม่หัวเราะแต่มีความรู้สึก รู้สึกเต็มเต็มที่ ได้มีการสื่อสารด้วยภาษาถิ่นเป็นภาษาผอภาษาแม่ภาษาที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กที่เราได้ยินมาโดยชัดพันไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำไม่ต้องมานั่งปั้นปากเล่งกันไม่ต้องมาสั้นห้าคำที่มันสะเลาสรวยสวยรู้อะไรมากมายเล่งกันภาษาบ้านเราแบบดิบๆแต่ว่าด้วยความจริงจังและจริงใจแฝงไว้ด้วยเรื่องราวแห่งความเป็นชาติพันธุ์ในวิถีของพวกเราชาวใต้เอาละครับพี่น้องครับเบรกนี้ ให้พี่น้องได้ไปเซฟอรรถรสของบทเพลงกันก่อนแล้วเบรกหน้าถึงเคยถึงคิมินพบกับลุงทองน้องเปียกน้องราณีบาวโทกันต่อนะครับบทเพลงสร้างบทเพลงกับบทเพลงแรกก็ยังคงจะเป็นนักเพลงของนักร้องรูปหล่อแต่อยู่แต่ อยู่แต่ส่วนนะครับก็เห็นใจแล้วครับพี่น้องครับก็ทำมาแล้วก็เปิดกันไปเพราะอะไรกับเพราะว่ามานั่งทำรายการ เพราะมานั่งทำรายการ ด้วยตัวเอง นะครับน้ำมันรถก็เติมเองนั่นแหละ <laughs> เวลาก็เวลาตัวเอง เพลงเองก็มีก็เปิดเพลงเองใช่มั้งเลยครับพี่น้องครับว่ากับพี่น้องคงข้างใจกันนะครับ <laughs> บทเพลงแรกครับพี่น้องครับกับบทเพลงที่จะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจให้พี่น้องได้เลือกตัดสินกันเลยว่า สมควรที่จะใช้เป็นเครื่องมือทางบันเทิงกันหรือไม่นะครับจากนางรองที่รูปหล่อที่สุดเวลาเยอะคนเดียวบทเพลงที่สองรักคนเลวครับพี่น้องครับกับ นั่นกลิ่นไล่บทเพลงที่สามในคืนเงาพระส้นหานาสร้างบทเพลงในเบรกนี้ครับและเบรกหน้าถึงเคยถึงคีมินครับผมเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์